เค
โอเค คลิปวันนี้
Stand up
สำหรับ
Vanguard
คลิปวันนี้ก็ตามที่เห็น
บาวอะฮะบาว
เล่นบาวครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าตีใครเริ่มก่อนนะ
อ่าทางนี้เริ่มก่อน
โอเค
คลิปแรกของไอ้นี่แล้วมั้ง
ไม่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 
ไม่นะไม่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 
เจอยาสูมา
ride
เฮ้ย แมวไม่หลุดเหรอ
จัว ยังไม่ยังไม่ set set order ต่อ skill order เมื่อถูกเซตสามารถทิ้งมือหนึ่งใบ จั่วหนึ่ง แล้วจบ turn
Draw Ride เป็นตัวที่สำคัญมาก แต่ก็ต้องทำ Ride จั่ว
อะไรวะกัมบาลูกัน
จากเต็มตัวเมื่อกี้ทำไมหยุดเหลือแต่หัววะ
จากนั้น
เออ
ตี van
ไปเลย
ไม่การด
heal trigger
ไม่มี trig
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
แวนการ์ดดาเมจติดลบหนึ่ง
stand draw
จบ turn
skill แมว ถ้าใน soul มีตัวเกรดศูนย์อยู่ หาเกรดสอง
อ่าฮะ
แล้วก็เอามาไลท์
แล้วก็มา ride จากนั้น ถ้าเอามา ride ทิ้งมือหนึ่งใบ skill ของเกรดสองลงสนาม counter blast หาออเดอร์จากกองเดี๋ยวเมื่อมันเดี๋ยวเมื่อมันปลดแล้ว ต้องใช้ถึงที่สุดหรอวะ จากนั้นเซตหูแมว skill หูแมวเมื่อถูก set soul blast
ลืมเก็บ quick heal quick heal อยู่ไหนอะ
ตัวหนึ่ง อืม ในเป๋าหาเอา
เล่นก่อนเลยเดี๋ยวหาให้
อืม ตี van เลยสิบเอ็ด สามารถทิ้งมือหนึ่งใบ
พี่ชิว
โอ้ย เท่เลย
ผมทิ้งมือหนึ่งใบพามบอกเฮิร์นห้าพันจั่วหนึ่ง
รับ
รับใช่ไหมคีออแวน
โอ้โห ฮิวเถอะ ฮิวอะ
เอ้ย
ฟื้นฟูหนึ่ง damage
ได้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 
จบยัง
จบละจบละ
จบแล้ว
stand and draw
ปกติปกติ
วางไว้
แสงลงไหม
ไม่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 
ไม่
ride เป็น White Hank จากนั้น เก็บไว้ก่อน
เขาเขาคนนี้ไม่เคยหลุดไว้แฮงในช่วงเกรดสองเลยนะ
เอาจริง ใช่ เขาไม่เคยหลุดเลย
Van ตีมีฮิต
มีฮิตใช่ไหม ไม่กาดครับ
ใช่ อุ้ย
ของดีนะ
ไม่มีทิก โอ้โหโอ้เริ่มแย่แล้วเริ่มแย่
skill
แล้ว
soul blast หนึ่งใบ
เริ่มแย่แล้ว
draw
เนี่ยเริ่มแย่แล้ว
อืม
จั่วการ์ด จบ turn โอ้โห
stand draw
ใช้ได้อยู่
skill ใน soul มีแมวหนึ่งอยู่ หาแมวสามขึ้นมือเอ้ยหาหาแมวสามลงมา
ไลท์
ride
มีการ์ดใบเทพอยู่ การ์ดใบเทพ
จากนั้นถ้าหาจากกองทิ้งมือหนึ่งใบ นี่แหละ skill แมวสามมาลง สนาม
Excel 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 Excel
Accel skill แมวสามมาลงสนาม เล่นออเดอร์จากมือ จั่วการ์ดหนึ่งใบเมื่อเล่น ถ้าเล่นจากมือจั่วการ์ดหนึ่งใบ skill ออเดอร์ soul blast
โอ้ combo ได้รอบเดียว
จั่วอีกหนึ่งใบ จากนั้น
ต้องหาตัวเยโซบ้าง
เล่น ออเดอร์ปกติ ในปกติ สกิลหูแมว โซบัสหนึ่งใบ จั่วหนึ่งใบ
เฮ้ย หมดแล้วนั่นน่ะ
หมดอยู่แล้วล่ะ หมดก๊อกเลยอะตอนเนี้ยฟูมูลโอเค สกิลของแมวสามทิ้งมือหนึ่งใบ แมวสามบวกห้าพันจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค ฟูมูล ยังดีกว่า แมวหวดเลยสองหมื่นสองสองหมื่นสองบวกอีกหกบวกอีกหกพัน
กี่ได้
ก็หนึ่งสองหมื่นสองบวกหกพันสองหมื่นแปดสามได้
รับ ถ้าเจอขี้ก็เฮฮา
ไม่มีทิก
เฮ้ย
ดอทิกเกอร์ตกกับหมา ตัว
เฮฮาปาจิงโกะเกือบแล้ว
จิงโกะ
โอ้ยแก
ตีแวน
เท่าไหร่
อ่าหกหกสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ไม่ใช่เทคอะ
ไม่ไม่เทคเทคเทคมันเทคมันคือเก็บออเดอร์
อ๋อ
รับดีกว่า
อ่าเดมเดียวเดมเดียว
มีฮิตใช่ไหม
มีไม่มีไม่มี
โอเค โอ้ย ตัวดีเหมือนกันเฮ้ย
จบเทิร์น
stand and draw มาแล้วว่ะไล
เฮ้ย ไปเลย
Extreme Battler Victor
ลูกรักเข้ามาแล้ว
นี่
มาเลยเว้ยกันดั้ม
Excel จัวหนึ่ง
บิลไฟเตอร์
กิลทำงานเปิดการ์ดเจ็ดใบ
โอ้เจ็ด
สองสี่หกเจ็ดเปิดเจ็ดใบ จากนั้น
คอล
ผมเคยทำช่วงนี้ทีข้าวมาม่าไม่มีแดกแล้ว
ซูเปอร์คอ Extreme Battler ดูบนมือก่อนมีอะไรบ้าง โอเค คอใบนี้ลงมา Extreme Battler Dosler
ด้วยโดนเลด
รู้เลยว่า
เอ้ย Dos Red
อะไรที่มันจะอยู่ข้างหลัง
อะไรอะไรมันจะเกิดขึ้นนะ
จาก
อะไรมันจะอยู่หลังกันนะ
จากนั้นคอใบนี้ก่อน คอ สกิลห้าพันโยนให้กับ Extreme Battler Dos Red
โดนเลด
เรียกค้อน
จากนั้น
พี่ค้อน
อย่าบอกนะ
คอใบนี้
อ๋อ ยัง
ยัง
หรือว่า
แล้วก็
ยืนหลัง ยืน ยืนช่องธรรมดาอย่างนี้ชัดเลย
สว่านหรือเปล่า
คอไปไหนดีนะเอายังไม่ยังไม่บู๊แหลกยังไม่บู๊แหลก
คุณ
อ๋อ ยังยัง
บูแหลกก็ได้พี่ตอนนี้มือเนี่ย
นี่
เอ้ย มันมาแล้ว
ป่าบอกเมื่อกี้ป่าบอกว่าอะไรนะ
ไม่บูแหลก
แล้วตอนเนี้ย
ใบนี้ตีแวน
บูด้วย
บูทสกิลทำงาน ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ ขอทิ้งการ์ดใบอืมไม่มีอะไรใบไหนน่าทิ้งเลยเว้ย
ทิ้งพีจีไปดิ
ไม่ได้หรอก นี่
ไม่กาด
เอ้ย เอาแล้ว
ใบนี้ตีแวน สกิลทำงาน โซบาร์จากนั้น
ลุกครั้งที่หนึ่งบวกหมื่น
วันนี้รุกนะฮะ
กาด
กับหมื่นห้า
ออกอากาศใบนี้วันนี้ตีหมื่น
หนึ่งหมื่นเก้าคอสองใบ
หมื่นสี่หมื่น
ไม่กาด
เออสองหมื่นสี่
สี่จากห้าพัน
ดอทิกเกอร์ ออแวน
โอ้ย หนัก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 ไปเลย
แวนหวด skill counter blast soul blast หมดตูดเหมือนกัน ลุกใบนี้มีสาม drive
ลุกโซชาร์จด้วย
หุยไม่หมดแล้ว มีอยู่หนึ่งอัน
โอเค
พีเจ
PG
PG อ่ะ
พีเจเลยเลย
PG PG อ่า
ฮิว
ฮิวทริกเกอร์
ใช่ทิ้งนี่
ไม่ขึ้น
แต่พลังให้
พลังให้ใบนี้
โอเค
second third
โอ้ย
ใบนี้ตี
เต็มเดียว
สองหมื่นสี่
ไม่การ์ด
เฮ้ย เอาแล้ว
ใบนี้
ยี่สิบสี่
skill counter blast หนึ่งใบ
ลุกขึ้นมา
ใบนี้รุก
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ยี่สิบสี่
ใช่
อันนั้นบวกหมื่นเลยห้ามพีเจละ
โอเคห้าพันอยู่
อ่าฮะ
เอาละนันนี้ต้องนับละ
อันนี้สามสิบสี่
สามสี่อะ ทิกเกอร์ยัง
ตอนแรกไม่ไม่โยนให้ตัวนี้
อ๋อ
ตอนแรกยี่สิบสี่บวกหมื่นหนึ่งเป็นสามสี่โอเค
มือมันเยอะไม่ต้องห่วง
กาดกาด
จบ turn
การดอไลท์เป็นซัมมอนเนอร์
ชายคนนี้ชื่นชอบในการเล่นวิกเตอร์
แอคเซล สกิลของซัมมอนเนอร์
โหดเนี่ยวิกเตอร์โหด
เล่นตั้งแต่ภาคจีแล้วอะสามารถเล่นออเดอร์จาก drop zone ได้
แต่เทพ
จากนั้น skill ของ skill แคทไอสามารถเมื่อถูกเล่น สามารถทิ้งมือหนึ่งใบ อ่า ทิ้งมือจั่วหนึ่ง skill ฟูมูลเมื่อมีการเล่นออเดอร์ soul charge มีออเดอร์สี่ใบ จั่วหนึ่ง
ชาอะไรน่ะ
ชาร์จได้จะได้ trigger จากนั้นก็ ใช้นำแคทไอลง drop zone ได้ soul charge หงาย dam
ผมไม่คิดว่ามีเทคนิคเดินนะ
มี แต่คือไม่เคยได้ใช้ แล้วก็เล่นออเดอร์จากมือแคทไอ skill ของมูนไลท์ soul charge ตัวหนึ่ง soul มาจากไหนเพียบวะเนี่ย
โอ้มือเยอะมือเยอะมาก
กองจะหมดนะน่ากองจะหมดนะน่า
อืมเฮ้ยของจะหมดแล้ว
ดูฝั่งนี้ไหมยังเหลือเต็ม
เออ
อ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เราเขามีเขาเขามีวนไง
กันนิ่งโคริโอเฮ้ย ไม่ใช่เมลกันสลิงเกอร์พอเตอร์บาร์โซบาร์เลือกหนึ่งแถว
ปุ่ม
บึ้ม
โอ้ ไม่นะโคสวรรค์
ทะลวงสวรรค์
โดนเลตายไม่เป็นไร แต่สว่านตายเจ็บปวด
โอ้ย
คอเทควันโด
เจ็บใจว่ะ
นินจาบวกห้าพันห้ามเสพในเทิร์นนี้ห้ามเสพ
ใจเจ็บ
ก็มีเสียบอยู่ทีเดียว
คอไรเดอร์ แล้วก็แมว แมวสอง สกิลแมวสองบาสหนึ่ง หาออเดอร์จากกอง
กองบางจังเลยอ่ะ
บางอะบางสุดๆเลยอะ
น่ามีวน
มีวนไม่ต้องห่วง จากนั้น ใช้ skill ของตาแมว
เฮ้ย
อ่าหงาย
อย่างนี้ต้องใช้
dam soul charge
ปลาหมึก
ใช่ใช่ใช่เอาเลย
ปลาหมึกรีดกอง ปลาหมึกนะ
รอให้ได้แล้วพี่
ก็ให้ได้กันนะพี่ โอเค
โอ้ยเต็มบอร์ดเลยเพิ่งเห็น
สกิลของสกิลใบนี้ ทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่ง
ผมเชื่อพี่ทำได้เว้ยพี่
ทำได้พี่ทำได้แน่นอน ใบนี้ถ้าในแถวเดียวกัน ไม่มีการ์ดอยู่แถวเดียวกับมันบวกห้าพัน
อันนี้ถือว่านับไหม
ไม่นับ
ไม่นับไม่นับไม่นับ Excel มันคือแถวใหม่เลย
เรียกว่าไม่อยู่ไม่อยู่พวกกับใครเลย
อืม
จากนั้นก็ แวนหวดเลยสองสอง
สามไร
สองสองเองเหรอ
สองสองบวก
สามไดใช่ไหม
สองหกเฮ้ยสองแปดสองแปด
สามไดใช่ปะ
สามได้
รับ
คีแวน
เฮ้ย
ชิบหายแล้ว
พลังนี่
ถ้าเจอขี้อีกใบอะ
เฮ้ย
ฮิล
ขึ้นด้วย
คิวขึ้นคิวก่อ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 น
พลังนี่เวทโฟเช็ด
ยี่ห้าโอ้ยเสียวเสียวเสียว
อืม
trigger สักลูกเลยพี่
ไม่เจอว่ะ
โอ้ย
อืม เทควันโด ตีแวน
ตีแถวหลังได้
ตีอะไร
ตีสิบสาม
สิบสามเหรอ
ขอแค่ห้าพัน มีให้หรือเปล่า
มีอยู่แล้วแหละของนั้น
เกรดหนึ่งมหัศจรรย์
ตีแวน จากนั้น
อันนั้นเท่าไหร่
เก็บออเดอร์
ใช้เทคก่อน
เก็บสับกอง ตัวหนึ่งใบ แล้วบวกหมื่น
เท่าไหร่ตีอะไร
อ่าสิบอันนี้ลงกันแล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ดยี่สิบยี่สิบสามสามสิบสาม
สามสิบสาม
yes
ขอสามหมื่นห้า
ควิกคือ
เอ้ย ให้ให้ให้หนักด้วยให้หนักด้วย
บูตตีแวน
อันนั้นเท่าไหร่
สิบสิบหกยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดขอสองหมื่นมีให้หรือเปล่า สองหมื่น
จบการต่อสู้โซบาสเก็บสองนี้ขึ้นมือ จากนั้น สกิลแมวหนึ่งเอาเข้าโซ เก็บออเดอร์ขึ้นมือ จากนั้นบวกพลังให้บวกพลังให้หนึ่งตัวห้าพัน
อ่าฮะ
ผมบวกพลังให้ ตัวนี้ห้าพัน
ก็ไม่เลยสองเวฟนี่หว่า
ตีแวน
เท่าไหร่บันนั้นอะ
เทคไหม
อ่า ไม่กดหมื่นบวกบวกหมื่นห้าบวกหมื่นห้าสองหมื่นหนึ่งสามหมื่น
ห้าพัน
ขอสองหมื่น
เอ้อเจ็บ
เอาละเวฟสุดท้ายพี่
ตีแวน
เท่าไหร่
สองหมื่นแปดสามหมื่นสามหมื่นสี่
เชี่ย
โห
หนัก ต้องยอมทิ้งตัวเล่นนะ
เตรียมทิ้งตัวเล่นฉะนั้นเสร็จได้ปะ
เสร็จไม่ได้เลย
เสียไม่ได้
ห้ามเสร็จเลย
โอ้
อีกใบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
อืม
ขออีกห้าพัน โอเค
จบ turn
ไม่นะเช้า
แซนโหแต่หมดมือเลยวะ
หมด มือแตก
ดรอไลท์
Axel
ตัวหนึ่ง สกิล เปิดเจ็ด ขอเจอ Extreme Battler โอ
ไม่ใช่มึง
้ สามเฮ้ยแปดสี่ห้าหก
เอ้ย เฮ้ย
เจ็ด
โอ้ย
เจอแต่ Extreme Battler Victor
ก็ต้อง
แล้วคอนะเมื่อกี้
ก็ ก็ค้อนไง ตัวนั้นแหละพี่
ก็คอนั่นแหละเอาจริงเทคพี่แกหามาแค่คออย่างเดียวนั่นแหละ
เขาคนนั้นแหละ ถ้ามันบอกคออะไรก็ได้นะ
อืมอันนั้นอันนั้นแย่อันนั้นแย่อันนั้นแย่ไป
อืม เอาละแล้วกลับกองสับ
รู้เลยว่าอะไรอยู่บนมืออีกอะ
แป๊บนึง
โอเค พี่คอได้แค่ตัวเดียวก็คอคอไปเถอะพี่
เดี๋ยวสับ
มีสว่านไหม
สวรรค์ทะลงสวรรค์นะ
สวรรค์ไม่มี
ใส่มากี่ใบน่ะ
ใส่สามมั้งไม่ก็สองเออใส่สองใส่สอง
สวรรค์ไม่มี
หมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่ดิ ตกดอกใบหนึ่งแล้วก็อยู่ในกองอีกใบหนึ่ง
ใช่
งั้นก็ต้องตีสุดแล้วล่ะ
ตีไม้แล้วกันนะมืออยู่ประมาณนี้เอง
เอาลงไหนนะสว่านไอ้ค้อนอะ
ไม่มี มีแต่เจ้านี่ไง
ไม่เอาโซไม่เอาค้อนลงนั่นวะพี่
ฮะ
ลงไอเซลอะ
เอานี่ดีกว่า
ค้อนมาตีเข่าเลย
เออสลับกัน
โอเค
งั้นใบนี้
โซพอไหมนั่น
พอ
โอเคพออยู่
พออยู่
หนึ่งหมื่นสี่พัน
ตีแวน
ตีแวนเสร็จ
ใบนี้ตี สกิล
โซบาร์
เออเออโซ
ตอนนี้เริ่มคิดแล้วอันอันไหนอันไหนแถวหลังอันไหนแถวหน้ากันแน่
อืม
ตอนนี้บวกห้าพัน
เสร็จ
นะฮะ ตี
ยี่สิบสี่วันการ์ด
กาด
แวนตี
บาโซ
สกิลบาโซ บาโซ
ลุก จากนั้นลุกโซชาร์จสิบสอง
ลุก
สามได
สามได้เข้าไงล่ะ โอ้ย
ดรอตัวก่อน
เขาคนนั้นแหละ
ให้คนนี้ อีกใบ ดอ
ดอ
ให้นี่เหมือนเดิม
รู้สึกหวั่นๆวะ
เริ่มหนัก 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 เริ่มหนัก
อันนี้ได้ไปสองทริกสองทริกบวกอีกสองหมื่นเก้าสามหมื่น เก้าสามหมื่นเก้าแล้วก็
สิบสี่สามสี่สี่สี่
สี่ สี่สี่ตีแวน
คิเดียว
สี่สี่
โอ้ยมีสี่แดมเราได้แดมนึง
ไม่มีทิกเลย
ตี
โซบะ
โซบาร์บวกห้าพันใบนี้ลุก
ลุกสิบสาม
อันนี้เป็นห้าสี่แล้ว
ห้าสี่แล้ว
กาด
ไปเลยห้าสิบสี่
ห้าสี่ตีแวน
ห้ามพีจี
สองห้าพีจี
โทษทีผมผมแทบไม่มีพีจีให้เล่นเลย การ์ด
สามสองเท่าไหร่
อันนี้ห้าสี่
ห้าสี่สี่เจ็ดห้าเจ็ด
ใบนี้ตีแวน
สิบสี่
สกิลเคาน์เตอร์บาร์ใบนี้ลุกบวกห้าพันอีก อันนี้สิบสี่
มือแหกแล้วแหกเลยแล้วนะ
โอ้ยการอดกลัวอะไรห้าสิบสี่
ใบนี้บวกห้าพันจากอันนี้
ห้าบวกไงเว้ย
ห้ามเปิดไงวะ
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ เออห้าสี่ถูกแล้ว
ห้าสี่ถูกแล้ว มันไม่บอกไม่บอกไม่บอก
ห้าสี่ถูกแล้ว
ห้าสี่ตีแวน
กลับพอไหม
ไม่พอ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
แต
ฮิวทิกเกอร์
ไอ้เหี้ย
่เอ้ย รอดเฉย จบเทิร์นรอดได้ไงวะทำไมทุกคนเป็นเหมือนกันเลยวะ
สแตนดรอ
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย แต่วันเขาตีไม่ได้ เอ้ย มันตีได้ดิ
มันตีได้แต่แต่มันไม่ตีสามได้ไง
แต่บังคับสามได้
ใช่
เอ้ย แวนตีได้ แวนตีได้เหรอ
ก็นี่เดี๋ยวไอ้นั่นไอ้นั่นแงะ
กดออเดอร์ครับไม่กดเทคล่าง
อ๋อ
เพราะมันบอกสามารถ แล้วก็สกิลตาแมว
ตกใจนึกว่าจะเอาจะเอาตามแมวโรงเรียน
เฮ้ยทำไม่ถ้าทำแล้วก็จบเลย
ทำแล้วก็ตายเลยไง
อืม
กายก็รอดอะพี่คิน
ฮะ
การการรอดได้ชนะเลยอะ
แล้วพี่จะรอดเหรอ
แต่พี่งัดไม่ได้อะเอ้ยไอ้นั่นงัดได้เนี่ย
ใช่
อะ ยอมก็ได้วะ ยอมจั่วแทน
วางมือเลย
วางมือเลย
เฮ้ย พี่มีเฮ้ย
พี่มีโอกาสนะพี่ เฮ้ย พี่รอดให้ได้พี่
ได้ พี่จะรอดให้ได้นะ
คือมันผมเชื่อ เอ้ย เขาจะปิดแล้ว
โหศูนย์เต็มเลยว่ะ
กองเหลือกี่ใบอะ
ใบเดียว
ใบเดียวงั้นเหรอ
เท่าที่เห็นเลยโยมเอ้ย
ขยับเด็กก่อน
เท่าที่เห็นเลยโยมเอ้ย
ขยับเด็กแป๊บ
แวนตีไม่ได้เลยงั้นนะ
ใช่วันตีไม่ได้ โอ้ย น่ารัก
เฮ้ยคิดไม่ออกว่ะ คิด
ฮะ
มือมีกี่ใบนะ แถมมาแถมห้ามเสพ
เจ็ดใบ
ขยับเด็กก่อน
มันก็ไม่อยู่ในเด็ก มันไม่อยู่ในมือแล้ว
ใกล้ๆหน่อย
งั้นก็ skill ของแมว ทิ้งมือหนึ่งใบ บวกห้าพันจั่วหนึ่ง
ตาย
เออ
ตายครับ ตายแล้วมันถึงออเดอร์ด้วย
อืม
นี่ไง พี่มี
แข็งแกร่งไง
พี่มีพีจีสองใบ
แข็งแกร่ง
กาดแดมแดมอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยฮิวเลยมึงแข็งแกร่งฮิวเหลือกี่ใบวะ
ยังมีฮิวด้วยโอ้
ชิบหายแล้ว นี่มัน
โอ้ยฮิวเหลือใบเดียวในเด็กด้วย
เออ
ใกล้ตายพอดีเลย
โอเค จบ
จบ